สมเด็จเจ้าฟ้าจุฑาธุชธราดิลก กรมขุนเพชรบูรณ์อินทราชัย ทรงเป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงในรัชกาลที่ 6 และรัชกาลที่ 7 ประสูติเมื่อวันที่ 5 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2435 ทรงเป็นพระขนิษฐาของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว และทรงเป็นพระเชษฐาของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จเจ้าฟ้าจุฑาธุชธราดิลก กรมขุนเพชรบูรณ์อินทราชัย ทรงจัดตั้งโรงเรียนการช่างอินทราชัยขึ้นในวังเพชรบูรณ์เมื่อปีพุทธศักราช 2489 ซึ่งนับว่าเป็นโรงเรียนอาชีพแห่งแรก ปีพุทธศักราช 2522 ได้ยกฐานะเป็นวิทยาลัยทางด้านบริหารธุรกิจ ดังนั้นจึงกล่าวได้อย่างภาคภูมิใจว่า พวกเราชาวอินทราชัยทุกคน คือลูกๆของพระองค์ท่าน อินทราชัยในอดีต เดิมเป็นโรงเรียนช่างโลหะรูปพรรณ ตั้งอยู่ในบริเวณวังกรมขุนเพชรบูรณ์อินทราชัย ตำบลปทุมวัน อำเภอปทุมวัน จังหวัดพระนคร นับว่าเป็นครั้งแรกที่จัดตั้งโรงเรียนอาชีพขึ้นในสังกัดกรมอาชีวศึกษา ต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนการช่างอินทราชัย ตามสร้อยพระนามของเจ้าของวังซึ่งประทานให้ ในปีพุทธศักราช 2521 เปิดสอนวิชาชีพหลายสาขาวิชา ทั้งในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพหรือปวช และระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือปวส จึงเปลี่ยนชื่อโรงเรียนเป็นวิทยาลัยเทคนิคอินทราชัย ปีพุทธศักราช 2522 กรมอาชีวศึกษาได้ย้ายแผนกช่างอุตสาหกรรมไปอยู่ที่แขวงทุ่งสีกัน ดอนเมือง เขตบางเขน กรุงเทพมหานคร ใช้ชื่อว่า วิทยาลัยเทคนิคดอนเมือง กรมอาชีวศึกษาได้ทำการเปิดสอนหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพเทคนิคหรือปวท.ทางด้านบริหารธุรกิจตามมติคณะรัฐมนตรี โดยมอบหมายให้วิทยาลัยเทคนิคอินทราชัยเป็นวิทยาลัยต้นแบบในการเปิดสอนหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพเทคนิคหรือปวท.ดังกล่าว ในปีพุทธศักราช 2523 ได้เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นวิทยาลัยอินทราชัย ในปีพุทธศักราช 2531 ได้ย้ายจากที่เดิมมาอยู่ณที่อยู่ปัจจุบันเลขที่ 467 ซอยรามคำแหง 39 แขวงวังทองหลาง เขตวังทองหลาง กรุงเทพมหานคร บนพื้นที่ 10 ไร่ 56 ตารางวา ปีพุทธศักราช 2537 ได้เปลี่ยนชื่อใหม่อีกครั้งหนึ่งเป็นวิทยาลัยพณิชยการอินทราชัย ซึ่งเป็นชื่อที่ใช้มาจนถึงปัจจุบัน วิทยาลัยดำเนินการจัดการเรียนการสอนภายใต้ปรัชญาที่ว่าใฝ่ความรู้สู่คุณธรรมนำทักษะละอบายมุข วิทยาลัยพณิชยการอินทราชัยเป็นสถานศึกษาที่ให้ความรู้ในด้านการพาณิชย์และธุรกิจโดยเฉพาะ จากปีพุทธศักราช 2531 ที่มีอาคารเรียนเพียงหนึ่งหลัง ซึ่งเป็นอาคารเรียนที่มีลักษณะเหมือนเลข 8 ได้ใช้ในการผลิตนักเรียนนักศึกษารุ่นแล้วรุ่นเล่าให้มีความรู้และทักษะ สามารถออกไปประกอบอาชีพอย่างมีประสิทธิภาพและเป็นประโยชน์ต่อสังคม ในปีพุทธศักราช 2536 วิทยาลัยได้คำนึงถึงปัจจัยด้านสุขภาพกายและสุขภาพจิตของนักเรียนนักศึกษา ที่มีความต้องการสถานที่เพื่อใช้ในการจัดกิจกรรมและนันทนาการต่างๆ จึงได้ดำเนินการก่อสร้างอาคารอเนกประสงค์2ชั้น ซึ่งบริเวณชั้นบนเป็นโรงยิมให้นักเรียนนักศึกษาได้ใช้เป็นที่ศึกษาและออกกำลังกาย รวมทั้งการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ต่างๆ จวบจนกระทั่งปีพุทธศักราช 2542 เพื่อให้สามารถรองรับการเจริญเติบโตของจำนวนนักเรียนนักศึกษาที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง วิทยาลัยได้ดำเนินการก่อสร้างอาคาร 6 ชั้น เพื่อใช้เป็นสถานที่ฝึกปฏิบัติและฝึกทักษะวิชาชีพ ในปีพุทธศักราช 2545 วิทยาลัยได้มีการพัฒนาการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่อง โดยความมุ่งมั่นของผู้บริหารและคณาจารย์ ที่ต้องการให้ผู้สำเร็จการศึกษา มีความรู้ ความสามารถ ทันสมัย ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของสังคมและเทคโนโลยี สามารถที่จะนำความรู้ไปประกอบอาชีพ หรือศึกษาต่อ จึงได้จัดกระบวนการเรียนการสอน โดยยึดหลักการสอนทฤษฎี ควบคู่การปฏิบัติ จัดให้มีโรงงานในโรงเรียน เพื่อใช้ในการเสริมสร้างและพัฒนาทักษะด้านวิชาชีพต่างๆ มีการจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ เทคโนโลยีสารสนเทศ ศูนย์ปฏิบัติการเลขานุการ ศูนย์ปฏิบัติการด้านภาษา ศูนย์ปฏิบัติการธนาคารโรงเรียน และศูนย์ปฏิบัติการขายตรง มีการจัดงานมอบรางวัล Young Direct Sales Award แก่นักศึกษาที่มีผลงานด้านการขายดีเด่น ร่วมมือกับสถานประกอบการ จัดการศึกษาระบบทวิภาคี ในสาขาวิชาการจัดการธุรกิจค้าปลีก นอกเหนือจากการให้ความรู้ทางวิชาการ วิทยาลัยยังส่งเสริมกิจกรรมต่างๆ ทั้งที่เกี่ยวกับชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และด้านการกีฬา นันทนาการ การช่วยเหลือสังคมและชุมชน เพื่อให้ศิษย์ทุกคนมีสุขภาพกาย ใจที่สมบูรณ์ เป็นบุคคลที่สังคมยอมรับ จากอดีตจวบจนปัจจุบัน วิทยาลัยพณิชยการอินทราชัย ผลิตผู้สำเร็จการศึกษาที่มีคุณภาพ สู่สังคมอย่างต่อเนื่องยาวนาน ทั้งนี้เป็นผลสืบเนื่องจากความมุ่งมั่นของผู้บริหาร ครู อาจารย์ และการร่วมแรงร่วมใจจากศิษย์ทุกคนทุกรุ่น สิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นปัจจัยสำคัญที่จะนำพาวิทยาลัยพณิชยการอินทราชัยของเราสู่ความเจริญก้าวหน้า จนถึงขั้นการวางแผนเตรียมการเปิดสอนระดับปริญญาตรี สาขาคอมพิวเตอร์ในอนาคต
อินทราชัย วิทยาลัยบริหารธุรกิจ สถาบันแห่งรัฐอันศักดิ์สิทธิ์สร้างสรรค์บัณฑิต ผลิตปัญญาชน เสมือนวิมานบ้านช่อง ของเราเลือดฟ้าขาวส่องสกาวเรือนสกล อินทราชัยนำชัยให้เราทุกคน ได้สร้างตนสร้างชื่อให้ลือไกล ยึดมั่นคุณความดีมีศรัทธา เพียรศึกษาเพื่ออนาคตอันสดใส สามัคคีไมตรีและน้ำใจ มีพร้อมในอินทราชัยเราทุกคน